สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตแจ้งข่าวสารกันสักเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ผมมีจำหน่ายนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน flushing นะครับ รวมไปถึงน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สามารถ inbox หรือว่าทักเข้ามาในข้อความส่วนตัวได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพจทั้งเบอร์โทรหรือว่าทั้ง ไลน์ นะครับ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในเพจก็ได้นะครับ เพราะว่าในนั้นเนี่ยจะมีข้อมูลลงไว้อยู่แล้วนะครับ ความพิเศษของเนื้อหาวันนี้ก็จะมีอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นการ meeting ของกลุ่มเพื่อนๆผมเองนะครับ ก็จะมีรถหลากหลายรุ่นเลยนะครับ เป็นรถเบนซ์ทั้งหมดนะครับ เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ มากินกาแฟ แล้วก็เดินดูรถกันไปมานะครับ สอบถามถึงเรื่องการดูแลรักษานะครับ หรือว่าปัญหาต่างๆที่รถหลายๆรุ่นต่างๆเจอนะครับ แล้วก็ได้เก็บเป็นข้อมูลนะครับ อย่างเพื่อนๆบางท่านนะครับก็จะใช้รถรุ่นหนึ่งอยู่ มีความสนใจในอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็มีเพื่อนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยที่เขาขับมานะครับ ก็เอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ เพื่อที่เราจะได้เตรียมพร้อมที่เวลาที่สมมุติว่าเราสนใจจริงๆเนี่ย แล้วเราอยากจะไปเนี่ย เราก็ได้รู้ข้อมูลไว้ก่อนนั่นเองนะครับ นะ ก็เป็น guideline นะครับ ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อีกความพิเศษหนึ่งนะครับ ในงานวันนั้นเนี่ยพอดีว่ามี E-Coupe นะครับ หรือ C207 นะครับ สีเทาสวยมากๆเลยนะครับ ก็เป็นรุ่นพี่ในกลุ่มนะครับที่มาร่วมงานนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหรถคันนี้สวยจริงๆนะครับ และเขาเพิ่งได้รถมา ผมก็เลยขออนุญาตนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน ซึ่งถามว่ามันพิเศษยังไงครับ มันพิเศษตรงที่หนึ่ง ไมล์มันน้อยนะครับ สอง รถมันสวยมาก สาม สีมันเป็นสีที่หายากมากนะครับ หายากจริงๆ เพราะว่าเท่าที่ผมดูบนท้องถนนเนี่ย สีนี้รุ่นนี้นะครับ เจเนอเรชันนี้เนี่ย มันหาน้อยจริงๆนะครับ ผมเลยอยากเอามาให้เพื่อนๆได้ดูถึงเส้นสายถึงความสวยงามของเจ้าคันนี้นะครับ รวมไปถึง guideline ให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจในเจ้า E-Coupe เพราะว่าราคาเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่จับต้องได้อยู่มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ผมว่าปีที่แล้วถึงปีนี้ผมว่ามันเป็นราคาที่แบบมันกำลังดีอะแล้วก็ไม่สูงไม่แพงจนเกินไปนะครับ สามารถที่จะจับต้องเล่นได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะว่าความพิเศษของเจ้า E-Coupe คันนี้จะสวยอย่างที่ผมได้บอกไว้จริงๆหรือเปล่านะครับปะบรรยากาศของเช้าวันหนึ่งนะครับที่ผมและเพื่อนๆนะครับได้นัดมาทานกาแฟกันณสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ก็ได้ถือโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ได้มาปรึกษาถึงปัญหาในการใช้รถนะครับ รวมไปถึงการตกแต่งรถนะครับ ว่าชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนล้อยังไงสเกิร์ตยังไงต้องเซ็ตรถแบบไหนความสูงต่ำแบบไหนสิ่งที่ได้กลับมาความแข็งกระด้างในการใช้งานใช้งานลำบากไหมหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ได้ความรู้กันเพียบเลยนะครับ เพราะว่า รถแต่ละคันนะครับ ก็มีสไตล์หรือว่ามี character ที่แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าเจ้าของแต่ละคันเนี่ยชอบไม่เหมือนกัน มันก็ได้เอามาเปลี่ยน เป็นความรู้นะครับว่าเออรถแต่ละคันเนี่ยมีลักษณะยังไงแล้วใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยจริงๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นรถ ซี แอล เค คันนี้ไหมครับนี่ที่แต่งชุดแต่ง ดี ที เอ็ม นะครับผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะสวยมากคันนี้นะครับนะครับเอาละในส่วนของรถเพื่อนๆท่านอื่นนะครับเท่าที่ผมได้ลองสอบถามลองได้พูดคุยนะครับแล้วก็ได้ลองขับ นะครับเป็นบางคันเนาะก็จะทราบนะครับว่าโอ้รถแต่ละคันเนี่ยมีความพิเศษหรือว่ามีความ ไม่เหมือนกันจริงๆอ่ะขนาดว่าเป็นรุ่น e-coupe เหมือนกันนะ ก็ยังไม่เหมือนกันเลย <laughs> นะครับเพราะว่าแม้กระทั่งเติมลมยางที่ไม่เท่ากัน รถ ก็วิ่งไม่เหมือนกันแล้วนะครับรวมไปถึงไซส์ยางที่แตกต่างกันก็วิ่งไม่เหมือนกันอีกทั้งๆที่มันก็มองดูแล้วเหมือนเหมือนจะเรื่องเล็กน้อยนะแต่จริงๆมันมีรายละเอียดหรือ detail ที่ไม่เหมือนกันนะครับสองหนึ่งหนึ่งแวนคันนี้นะครับหรือสองหนึ่งหนึ่ง เอส เต้ นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ แหม่ rare item พอสมควรเลยนะครับไว้มีโอกาสจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นะก็ในวันนั้นนะครับเพื่อนๆมากัน เยอะพอสมควรนะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับจะได้ มีข้อมูลเป็นความรู้นะครับ นี่มีทั้งรถ แต่งมากแต่งน้อยแต่งไม่แต่งเลยนะครับสามารถที่จะเข้ามารวมกลุ่ม หรือว่าเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับนะครับพวกเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ นะเพื่อจะได้เอามาเป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนกันในการซ่อมแซมบำรุงนะครับ ต้องบอกว่าในงานวันนั้นนะครับผมเนี่ย ได้เห็นรถหลายๆคันนะผมเรียนตามตรงเลยนะมันกิเลสเยอะมากนะครับ <laughs> เพราะว่า มีรถหลายคันนะที่ผมใฝ่ฝันอยากจะครอบครอง มากๆเลยนะครับเออก็แบบเห็นแล้วแบบโอ๊ยตายละอยากได้อยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เนี่ยฮะมีทุกเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นสองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสอง สองศูนย์สี่ สองศูนย์เจ็ดนะครับรวมไปถึงเอ่อ ซี แอล เอส นะครับเอ่อสองหนึ่งแปดนะครับเนี่ย นี่ เพื่อนๆเห็นยัง เห็นไหมครับนี่สองหนึ่งแปดนะครับคันนี้เป็นแวนด้วยนะเป็น เอส เอ ด้วยสวยมาก นะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะผมบอกโอ้โหคันนี้มันแม่ สวยจริงๆอ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่สละเวลามาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับเออมันเป็นอะไรที่ผมประทับใจมากนะครับ นะครับก็ไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้นะครับจริงๆก็เรามาทานกาแฟกันนะครับแล้วก็ พอช่วงสัก สิบโมง สิบเอ็ดโมงอะไรประมาณนี้ครับ เราก็แยกย้ายไปทานอาหารทานข้าวกันแล้วนะครับ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับ หรือว่าการรักษา social distancing นะครับ เราก็ใส่หน้ากงหน้ากากกันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยืนให้ห่างกันนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับ นั่นเองนะ ก็ พวกเราทุกคนก็รับทราบเรื่องนี้ดีนะครับ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องนี้กันค่อนข้างมากถึงมากที่สุดนะครับ เพราะว่า เอ่อมันก็ไม่มีใครอยากเป็นนะครับ ไม่มีใครอยากติดเนาะ ฉะนั้น การที่เรามาพบมาเจอกันนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังกันให้ถึงที่สุด นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับเพื่อนๆท่านอื่นๆด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับเนี่ย จะมาถ่ายรถ ซี แอล เค สวยๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะ จริงๆมีอีกหลายคันเลยนะที่ผมเห็นแล้วแบบโอ้โหสวยมาก เห็นแล้วก็แบบแหม อยากเอามา รีวิวให้เป็น inspiration ให้กับเพื่อนๆที่ ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่ะสนใจ เพราะว่าเนื่องจากราคารถน่ะมันค่อนข้างลงมาต่ำแล้วนะครับ ฉะนั้นก็สามารถเล่นได้เอามาตกแต่งให้มันสวยงามนะครับ ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ไว้เดี๋ยวจะมารีวิวให้กับรับชมนะครับ เอาละครับ มาพบกับความพิเศษที่สองของ อี พี นี้กันนะครับ ก็คือเจ้า E-Coupe ซี สองศูนย์เจ็ด อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะ เป็นไงฮะ สวยไหมครับ เจ้า E-Coupe สีเทาคันนี้นะครับ ผมเจอบนถนนน้อยมากนะครับเพื่อนๆ คือเรียกว่าเจอสิบคันเนี่ย ไม่มีทางเจอสีเทาแน่ๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอแต่สีขาว สีดำ สีบรอนซ์นะครับ นะครับ สีขาว สีดำจะเป็นสีที่เยอะที่สุดนะครับ นะครับ แล้วก็สีบรอนซ์เนี่ยจะรองลงมาคือหาได้ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ยังพอมีให้เห็นนะครับ ส่วนสีเทาเนี่ย ไม่ต้องคิดเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ หรือว่าสีอื่นๆเนี่ยผมก็เห็นน้อยมากนะครับ สีน้ำตาลนะครับ หรือว่าสีแดงนะครับ ก็แทบจะไม่เห็นเลยเหมือนกันนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบสีเทามากนะครับ แต่ผมหารถไม่ได้ <laughs> ไม่งั้นผมได้ซื้อสีนี้ไปแล้วนะครับ สวยจริงๆ สวยจริงๆ นะครับ โอ้โห เป็นไงฮะ ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ย ก็คงคิดเหมือนผมอะว่าแบบโหมันสวยอะแล้วก็ น่าซื้อน่าใช้นะครับ คันนี้เป็นหลังคาแก้วนะครับ เป็นหลังคาแก้วด้วยนะครับ เป็น full option นะ ออปชั่นเต็ม เหมือนรถผมเลยนะครับ ในส่วนของล้อคันนี้นะครับ เป็นล้อของคาวสันนะครับ ขนาดขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ ต้องบอกว่าสวยและลงตัวมากๆนะครับ ตอนแรกผมดูนึกว่าแบบ เอ๊ะ เป็นล้อพิเศษของ เอ เอ็ม จี หรือเปล่านะครับ แต่เปล่าเลยไม่ใช่นะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับ อันนี้ถ่ายให้เพื่อนๆดูเส้นสายนะ ว่าแบบ อื้อหือ มันเงา มันสวย มัน โอ้ย ตาย เห็นแล้วแบบ อยากจะขายรถตัวเองมาซื้อรถพี่เขาจังเลย สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ โอ้โห สีนี้มัน rare item ชัดๆนะครับ ยิ่งเป็นแบบออปชั่นเต็มแบบนี้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่า โอ้โห หายากจริงๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในรถกันบ้างนะครับ นี่เป็นไงครับ สวยไหมครับ สะอาดสะอ้าน เห็นไหมครับ ทับทิมแผงข้างเนี่ยนะครับ แผงข้างเนี่ยผมชอบมากเลย เป็นลายแบบลายอวกาศอ่ะ เออ เป็นเขาเรียกว่า bird eye นะครับ เป็นออกจากเขียวๆ ดำๆ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ภายในก็เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ เดินด้ายขาวนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งภายในนะที่ผมมองว่าสวยสะอาดน่าใช้มากๆนะครับ ในส่วนของรายละเอียดทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแป้นเบรกอะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของ เอ เอ็ม จี อยู่แล้วนะครับ อ่า อันนี้ให้ดูของหลังคาแก้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ขนาดพรมอ่ะเขายังไม่แกะเลยครับ ลืมบอกไปเลยนะครับ คันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่น นะครับ ไมล์ ห้าหมื่น เท่านั้นนะครับ โอ้ น้อยมากครับ ถือว่าน้อยมาก สุดยอดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ปุ่มต่างๆยังอยู่ในสภาพดีหมดนะครับ ไม่มีการลอกใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นของเดิมจากโรงงานแบบ แบบใหม่เลยอ่ะ เออ ใหม่เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยก็เป็นรหัส เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง อี โว นะครับ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ เหมือนรถผมเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่เขียนว่า อี สองห้าศูนย์ น่ะ ก็เป็นรถ เอ่อ สองร้อยสี่ แรงม้านั่นเองนะครับ มาจากโรงงาน เพื่อนๆที่จะเล่นเครื่องตัวนี้นะครับ ผมก็เคยได้แชร์คลิปไว้ก่อนๆแล้วนะครับ ถึง โน้ตฮาว ในการซ่อมบำรุงต่างๆนะครับ ว่าเออมันมีอะไรที่เราต้องต้องน่ากังวลบ้างแล้วซ่อมหรือว่าแก้ไขบำรุงรักษาเขาเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นไปหลายๆคลิปแล้วนะครับ ซึ่งก็สามารถเอาตัวเลขเหล่านั้นมารวมกันได้นะครับ ผมถ้าให้ผมบอกเลยนะ เตรียมเงินไว้ประมาณสัก เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ คือค่อยๆทยอยจ่ายอะสมมุติเวลาเพื่อนๆซื้อรถมาเนี่ยก็เตรียมเงินซ่อมไว้หรือว่าบำรุงรักษาเขาไว้ด้วยนะครับ มันอาจจะไม่ได้จ่ายทั้งหมดทีเดียวหรอก แต่กันไว้เผื่อแบบฉุกเฉินที่เราจะต้องแบบอุบัติเหตุจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าพอรถเมื่อถึงอายุสักสิบปีเนี่ยมันก็จะมีหลายๆส่วนนะครับที่มักจะมีปัญหาโดยที่เราไม่คาดคิดตามมานะครับ เดี๋ยวให้ดูน็อตนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ นี่ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเลยนะครับ สภาพสวยจริงครับ สภาพสวยจริง ต้องบอกเลยว่าอิจฉาพี่เขามาก <laughs> โหได้รถแบบสวยมากนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับ นะครับคำว่าไม่แรงเนี่ย คือมันต้อง match กับรถนะครับ สมมติบางคนบอกว่าสงสัยมันต่ำกว่าล้านแน่ บอกไม่ใช่นะครับ ล้านนะครับ หนึ่งล้านบวกครับ แต่ว่ามันเป็น หนึ่งล้านบวกกับไมล์เลขไมล์เท่านี้ประวัติศูนย์นะครับ นะครับ ประวัติรถคันนี้ประวัติศูนย์นะ ถือว่าคุ้มค่าครับ อืม ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าครับ ไม่ถึง ไม่ถึงล้านสอง อ่า ผมบอกให้เลยว่าไม่ถึงล้านสอง แต่ว่าผมว่ายังไงก็คุ้มครับ เพราะว่าได้รถสภาพดีขนาดนี้นี่หายากมากแล้วนะครับ หายากค่อนข้างมากแล้ว ส่วนใหญ่ก็ เอ่อ ต้องบอกตามตรงว่าจะมีรถที่แบบกอไมล์ซะเยอะนะครับ แล้วก็ประวัติไม่ตรง มีอุบัติเหตุมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ มันก็แบบดูค่อนข้างยากอะแต่คันนี้มันดูอะไรไม่ยากเลย เพราะว่ามันเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับ มันเช็คประวัติสิ่งที่เลขไมล์ต่างๆเนี่ย มันเข้าไปที่ไหนบ้างเนี่ย มันมีประวัติหมดนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราดูแลค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็กล้าตัดสินใจที่จะซื้อรถคันนี้แบบไม่ต้องลังเลอะไรมากมายนักนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดมาดูกันนิดนึงนะครับ ว่าภายในเป็นยังไงนะครับ ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ผมได้ลองสตาร์ทเครื่องฟังเสียงเครื่องคันนี้ก็เงียบมากนะครับ เงียบเลยนะครับ เนี่ยภายในแบบนี้นะ ผมบอกเลยถ้า flushing ซะหน่อยนะ แจ่มเลยผมบอกเลย จริง flushing ให้แบบว่าเครื่องยนต์สะอาดนะครับ เออ จริงๆนะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำเองได้นะครับ ไปทำเองไปซื้อของเอง หรือซื้อของที่ผมเนี่ย แล้วก็ไปให้อู่ทำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เอาไปลองดูนะ ผมบอกเลยว่ามันดีมากนะครับ มันจะดีกับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่า เออ มันไม่เชื่อไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ว่ามันทำให้รถกลับมาแบบมี performance นะครับ แต่ก็ต้องแลกมากับ เอ่อ น้ำมันเครื่องที่ดีด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันเครื่องไม่ดีเนี่ย ก็จะส่งผลระยะยาวต่อการใช้รถอีก เดี๋ยวมันจะไปทำลาย หรือว่าเวลามันไหม้ มันร้อนมากๆเนี่ย มันก็จะไปเกาะตามผนัง เดี๋ยวมันก็จะกลับมาแบบเดิม เพื่อนๆก็ต้องมานั่ง flushing อีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้น ฉะนั้นนะครับ พยายามใช้น้ำมันเครื่องเกรดที่ดีๆนะครับ แล้วถ้าแนะนำนะครับ อย่าใช้จนครบหมื่นโลนะครับ ใช้แค่ แปดพัน แปดพันห้าร้อย แล้วก็ถ่ายก็พอแล้วนะครับ เพราะของเหลวเนี่ยต้องนับเป็นชั่วโมงอยู่แล้วนะ เออ ก็พยายามถ่ายให้เร็วขึ้นนิดนึงนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของที่ผมชี้นะ ผมจะบอกว่านั่นคือ mark จากโรงงานนะครับ mark จากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นสิ่งเดียวเลยนะที่ผมบอกว่า เออ คันนี้ถ้าจะให้แก้ไขนิดนึงเนี่ย น่าจะเป็นตรงแผงกันความร้อนตรงนี้นะครับ ที่มันไปโดนน้ำแล้วมันก็เลยถ่างออกนะครับ มันกาวมันเสื่อมอ่ะ นั่นแหละ มีแค่นั้นน่ะ ที่เหลือไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับ ลองศึกษาเยอะๆนะครับ หรือว่า inbox เข้ามาก็ได้นะครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ หวังว่าจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยเนาะ ผมมองว่า e-coupe นะครับ รุ่นนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพอมีงบนะ ในรถสองประตูนะครับ ผมว่าเป็นรถที่น่าเล่นนะครับ ขับดี นะครับ สวยงามยังอยู่ได้อีกหลายปีมากๆนะครับ ผมว่าอยู่ได้เป็น สิบ ปีสบายๆเลยนะครับ อัตราเร่งก็ดีนะครับ การกินน้ำมันก็ถือว่าทำในทำได้ดีเลยนะครับ ในเมืองอยู่ที่ประมาณสัก สิบสอง นะครับ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง โลลิตรนะครับ ถ้าวิ่งนอกเมืองนะครับ ความเร็วที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ นี่คือทำได้แน่ๆนะ เอ่อ ส่วนน้ำมันที่ใช้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้ อี ยี่สิบ หรือว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ได้หมดนะครับ ผมเองเนี่ยใช้ อี ยี่สิบ ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไร แต่ว่าบางท่านก็พบว่ามีมีผลกระทบนะครับ ฉะนั้นคือมันมีปัญหากับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็จะมีปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้น พอเปลี่ยนไปใช้เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ปรากฏว่ารถก็กลับมาปกตินะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงเนี่ย ผมแนะนำว่าตอนนี้น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า กับกับ อี ยี่สิบ เนี่ยมันต่างกันแค่บาทเดียวนะครับ ผมแนะนำว่าไปเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ดีกว่านะครับ เพราะว่าได้ระยะทางเพิ่มขึ้นชัดเจนแน่นอนนะครับ แล้วก็ได้อัตราเร่งที่ที่โอเคเลยนะครับ รวมไปถึงไม่สร้างปัญหาให้กับรถในเรื่องของปั๊ม High Pressure แน่นอนนะครับ เพื่อนๆที่ใช้ เอ็ม สอง เจ็ด หนึ่ง Evo จะทราบดีนะครับว่าปั๊ม High Pressure เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับ ซึ่งเอาไว้วันหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้มาพูดให้กับเพื่อนๆได้เป็นวิทยาทานนะครับในการที่จะเข้าใจมันมากขึ้นนะครับว่าในเครื่อง เอ็ม สอง เจ็ด หนึ่ง Evo หรือว่า เอ็ม สอง เจ็ด หนึ่ง Turbo เนี่ยมันต้องเจอปัญหาอะไรบ้างถ้าเพื่อนๆจะเล่นกับมันนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรยากนะครับ ทุกอย่างสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ มีทั้งแบบวิธีแบบเบสิกนะครับ แล้วก็มีแบบถูก แล้วก็มีแบบมาตรฐานเลยก็อาจจะสูงหน่อยนะครับนะก็สามารถแก้ปัญหาได้หลายหลากหลายวิธีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ส่วนเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะครับ อยากสอบถาม อยากโทรถาม อยากไลน์ถาม หรืออยาก inbox เข้ามาถามนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาอยู่แล้วนะ เพื่อนๆจะทราบดีนะว่าเพื่อนๆที่ติดต่อผมเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามนะครับ ทุกคอมเมนต์นะผมจะเป็นคนไปตอบเองทั้งหมดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วน อี พี หน้าเนี่ยเป็น อี พี ที่บอกเลยว่าเป็นเรื่องของรถผมอีกแล้วนะ มันเสียอีกแล้ว <laughs> คนที่ติดตามเพจผมจะรู้ดีนะครับ ยังไงเพื่อนๆรอติดตามกันได้เลยนะครับว่า อี พี หน้าจะเป็นอะไร แต่เพื่อนๆที่ติดตามผมอะเดาได้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ